เลย
โอ้ยใครมาจะ
มันมา มันมา มันจะมาเอาไอ้คนนั้นไอ้คนที่โดนแทงสองสามลูกสองลูกอะสามลูกอะ แล้วพี่นัทเนี่ยเขาเขาออกมาออกมาจากหมู่อะไรไม่รู้มาไอ้คนนี้มันมาโวยวายหน้าบ้านเขาไง
อ่าฮะ
แล้วพี่นัทบอกว่าเฮ้ยมึงอย่ามาโวยวายหน้าบ้านกูนะอะไรเงี้ย ก็ต่อยต่อยต่อยกัน
กูยิงกิ้งเนี่ยนะบอก แล้วได้ข่าวว่าพ่อมันพาหนีไปปาจีนเหรอ
นี่พาไปที่ รังสิต
ไปรังสิตแล้วขึ้นรถไปปาจีนกูรู้ แล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยพ่อมันผิดอยู่แล้ว งับอะไร มา ประวัติ ผมมาเล่นเป็น
ช่อนครับ
เป็นเหยื่อได้ไหม
นี่ครับผม
แหมวางลงที่ข้าวเหนื่อยวะ
ช่อนบ่อน้าเสครับ ตีกบ
ดำ
hollow body ไปตาตามหญ้าหลายที่ส่งสักสองสามวิก็เนี่ยครับกินเข้าไปเต็มคำเลยครับ ล้างปลาหน่อยดีกว่าเนาะ
ไม่หลุดนะ
ไม่รู้หรอก
เข้าลึกขนาดนี้หลุดยากแล้ว
พอมันมันทิ้ง
ครับ นี่ครับผมปลาช่อนบ่อนะเสครับก็ตัวประมาณสักแปดขีดนะฮะก็ผมว่ายังโตได้อีกนะฮะแต่วันนี้ผมก็มาตีกบผิวน้ำล่าผ่านหญ้าหลายๆที่หมายมันรกดีก็เลยเอามาตีอย่างเงี้ยฮะก็นี่ครับผมผลงานวันนี้นะฮะผลแข็งเนี่ยน่าจะดุกว่านี้และใหญ่กว่านี้ครับผม ครับสวัสดีครับ